สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีระศิริวัฒน์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยาและการชะลอวัย วันนี้ผมจะมาแบ่งปันวิธีฟื้นฟูสมองสำหรับผู้สูงวัย หกสิบ ปีขึ้นไป ที่ได้ผลจริง ซึ่งผมได้นำมาใช้กับคนไข้มากกว่า สิบห้า ปี คุณเคยสังเกตไหมครับว่าหลังอายุ หกสิบ ความจำของเราเริ่มแย่ลง บางครั้งลืมว่าวางของไว้ตรงไหน หรือนัดหมายสำคัญก็พลาดบ่อยขึ้น หลายคนอาจคิดว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาของวัย แต่จากประสบการณ์ทางคลินิกของผม มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นครับ เมื่อ หก เดือนก่อน คุณลุงสมชายอายุ หกสิบห้า ปี มาพบผมด้วยอาการความจำเสื่อม นอนไม่หลับ อ่อนเพลีย และซึมเศร้า ภรรยาเล่าว่าลุงเคยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยที่กระฉับกระเฉง แต่หลังเกษียณก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆ จนแทบไม่อยากออกจากบ้าน สิ่งที่ผมกำลังจะแบ่งปันอาจฟังดูง่ายเกินไป แต่มันได้ผลจริง ผมได้พัฒนาวิธีฟื้นฟูสมองแบบองค์รวมที่ทำได้ที่บ้าน โดยเน้น สาม องค์ประกอบหลัก อาหารต้านอักเสบ การออกกำลังกายเบาๆ และการนอนหลับที่มีคุณภาพ หลังจากทำตามวิธีนี้เพียงสองสัปดาห์ คุณลุงสมชายเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง ความจำดีขึ้น นอนหลับสนิท และกลับมากระตือรือร้นเหมือนเดิม ภรรยาบอกว่าเหมือนได้สามีคนเก่ากลับมา ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์และรายละเอียดต่างๆ คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลก ผมจะเริ่มด้วยการอธิบายว่าทำไมสมองของเราถึงเสื่อม Script Part Separator เมื่อเราอายุมากขึ้น สมองของเราเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสำคัญ สาม ประการ ที่ส่งผลต่อความจำและการทำงานของสมอง ประการแรก การอักเสบในสมองที่เพิ่มขึ้น เซลล์สมองของเราถูกทำลายจากอนุมูลอิสระ และสารอักเสบที่สะสมตามวัย โดยเฉพาะถ้าเรารับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูง ไขมันทรานส์ หรือแป้งขัดขาวมากเกินไป ประการที่สอง การไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมองลดลง เมื่อเราอายุมากขึ้นและขาดการเคลื่อนไหว หลอดเลือดเริ่มแข็งตัว ทำให้ออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงสมองได้น้อยลง เหมือนท่อน้ำที่มีตะกรันเกาะ น้ำไหลได้ไม่สะดวก และประการสุดท้าย คุณภาพการนอนที่แย่ลง ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการซ่อมแซม และฟื้นฟูเซลล์สมอง เพราะในช่วงนอนหลับลึก สมองจะหลั่งสารที่ช่วยซ่อมแซมตัวเอง และกำจัดของเสียที่สะสม กลับมาที่กรณีของคุณลุงสมชาย ตอนแรกที่มาพบผม เขามีทั้งสามปัญหานี้ชัดเจน อาหารการกินไม่ค่อยใส่ใจ ชอบทานของทอด ขนมหวาน นั่งอยู่กับที่ทั้งวัน และนอนไม่เป็นเวลา บางคืนนอนตีหนึ่งตีสอง แต่หลังจากปรับเปลี่ยนทั้งสามด้าน ผลลัพธ์ที่ได้น่าทึ่งมาก ภรรยาเล่าว่าสัปดาห์แรกที่เริ่มทำตาม ลุงตื่นมาสดชื่นขึ้น จำเรื่องราวในแต่ละวันได้ดีขึ้น และเริ่มอยากออกไปเดินเล่นในสวนใกล้บ้าน เคล็ดลับสำคัญคือการทำทั้งสามอย่างไปพร้อมกัน เพราะจากงานวิจัยล่าสุดพบว่า เมื่อเราจัดการทั้งการอักเสบ การไหลเวียนเลือด และการนอนหลับไปพร้อมกัน ผลลัพธ์จะดีกว่าการทำเพียงอย่างใดอย่าง การปรับอาหารเป็นสิ่งแรกที่เราต้องจัดการ ผมแนะนำให้คุณลุงสมชายเริ่มจากการเพิ่มอาหารต้านอักเสบ ห้า ชนิดที่หาง่ายในครัวไทย อันดับแรกคือปลาทะเลน้ำลึก โดยเฉพาะปลาทูและปลาซาดีน ที่อุดมไปด้วยโอเมก้า สาม ซึ่งเป็นไขมันดีที่ช่วยลดการอักเสบในสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมแนะนำให้ทานอย่างน้อย สัปดาห์ละ สองถึงสาม มื้อ ต่อมาคือผักใบเขียวเข้ม เช่นคะน้า ผักบุ้ง ใบยอ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยปกป้องเซลล์สมองจากการถูกทำลายคุณลุงเริ่มจากการทานผักเหล่านี้ทุกมื้อ แม้จะเป็นปริมาณไม่มาก แต่ความสม่ำเสมอสำคัญกว่า ที่พลาดไม่ได้คือขมิ้นชัน สมุนไพรมหัศจรรย์ในครัวไทย งานวิจัยพบว่าสารเคอร์คูมินในขมิ้น ช่วยลดการอักเสบในสมองได้ดีเยี่ยม ผมแนะนำให้ใส่ขมิ้นในอาหาร หรือชงเป็นชาดื่มวันละหนึ่งแก้ว สำหรับถั่วต่างๆ โดยเฉพาะถั่วเหลือง ถั่วดำและถั่วแดงมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอความเสื่อมของสมอง แถมยังมีโปรตีนคุณภาพดีที่จำเป็นต่อการซ่อมแซมเซลล์ สุดท้ายคือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เช่นบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ หรือมัลเบอรี่ ที่มีสารแอนโทไซยานินสูง ช่วยปกป้องเซลล์สมองได้อย่างดีเยี่ยม แต่การทานอาหารต้านอักเสบอย่างเดียวไม่พอ เราต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นการอักเสบด้วย ผมให้คุณลุงงดอาหารทอด ของหวาน น้ำอัดลม และอาหารแปรรูป เพราะสิ่งเหล่านี้เร่งการอักเสบในสมอง คุณลิม คุณลุงสมชายเล่าให้ผมฟังว่า ช่วงแรกการปรับอาหารไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะการลดของหวานที่เคยทานเป็นประจำ แต่หลังจากทำได้สักสัปดาห์ เขารู้สึกว่าร่างกายเบาสบายขึ้น ไม่ง่วงหลังมื้ออาหารเหมือนแต่ก่อน มาถึงองค์ประกอบที่สองที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือการออกกำลังกายเบาๆ เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมอง ผมขอย้ำว่าเบาๆนะครับ เพราะการออกกำลังกายหนักเกินไปในผู้สูงวัยอาจเป็นอันตรายได้ ผมแนะนำให้คุณลุงเริ่มจากการเดินช้าๆ วันละสิบนาที ในช่วงเช้าตรู่ที่อากาศบริสุทธิ์ แล้วค่อยๆ เพิ่มเป็น สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที ตามความแข็งแรงของร่างกาย การเดินช้าๆ ไม่เพียงช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น แต่ยังกระตุ้นการหลั่งสารเคมีในสมองที่ช่วยเรื่องความจำและอารมณ์ด้วย นอกจากการเดินผมยังแนะนำท่าไทจีพื้นฐาน สาม ท่าที่ทำได้ที่บ้าน ท่าแรกคือการยืนหายใจลึก โดยยืนตัวตรง เท้าห่างกันเท่าไหร่ หายใจเข้าช้าๆ พร้อมยกแขนขึ้น หายใจออกพร้อมลดแขนลง ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าที่สองคือการโอบจันทร์ ยืนในท่าเดิม ค่อยๆยก แขนขึ้นโอบเป็นวงกลมไปด้านข้าง เหมือนกำลังโอบกอดพระจันทร์ แล้วลดแขนลงช้าๆ สลับซ้ายขวา ท่านี้ช่วยยืดกล้ามเนื้อส่วนบน และกระตุ้นการไหลเวียนเลือดได้ดี ท่าสุดท้ายคือการผลักน้ำ ยืนเท้าห่างกันเล็กน้อย ย่อเข่าเล็กน้อย แล้วทำท่าผลักมือไปด้านหน้า สลับซ้ายขวา เหมือนกำลังผลักน้ำ ยุ่ง หลักน้ำอย่างนุ่มนวล ท่านี้ช่วยเรื่องการตรงตัวและการไหลเวียนเลือดไปทั่วร่างกาย คุณลุงสมชายบอกว่าช่วงแรกที่ทำท่าไทจี เขารู้สึกงงๆกับการเคลื่อนไหว แต่หลังจากทำได้สักพัก กลับรู้สึกผ่อนคลายและมีสมาธิมากขึ้น ที่สำคัญคือความดันโลหิตที่เคยสูง ก็เริ่มลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติ มาถึงองค์ประกอบสุดท้ายที่สำคัญที่สุด นั่นคือการนอนหลับที่มีคุณภาพ ในช่วงที่เรานอนหลับลึก สมองจะทำความสะอาดตัวเอง กำจัดสารพิษและของเสียที่สะสม รวมถึงซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหาย ผมให้คุณลุงปรับนิสัยการนอน เริ่มจากการกำหนดเวลานอนและตื่นให้เป็นเวลาเดียวกันทุกวัน แม้วันหยุดงดใช้โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตก่อนนอนสองชั่วโมง เพราะแสงสีฟ้าจากจอจะรบกวนการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินที่ช่วยให้นอนหลับแทนที่จะดูจอ ผมแนะนำให้ทำสมาธิก่อนนอน สิบ นาที โดยนั่งหลังตรง หายใจเข้าออกช้าๆ และสังเกตลมหายใจ ถ้าจิตใจวอกแวกก็ให้ดึงกลับมาที่ลมหายใจใหม่ การทำสมาธิไม่เพียงช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น แต่ยังช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลด้วย อีกเทคนิคที่ได้ผลดี คือการดื่มชาคาโมไมล์อุ่นๆ ก่อนนอน สามสิบ นาที คาโมไมล์มีสารที่ช่วยให้ผ่อนคลายและนอนหลับได้ดีขึ้น แต่ถ้าไม่ชอบชาจะใช้วิธีแช่เท้าในน้ำอุ่นแทนก็ได้ การแช่เท้าช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย และอุณหภูมิร่างกายลดลง ซึ่งเป็นสัญญาณให้สมองรู้ว่าถึงเวลานอน ห้องนอนก็สำคัญ ห้องนอนก็สำคัญไม่แพ้กัน ผมแนะนำให้จัดห้องให้มืดสนิท เงียบและเย็นสบาย อุณหภูมิที่เหมาะสมคือประมาณ ยี่สิบห้า องศา ถ้าเป็นไปได้ให้ใช้ผ้าม่านกันแสง เพราะแม้แต่แสงจากไฟถนนก็มีผลต่อคุณภาพ การนอน หลังจากคุณลุงสมชายปรับทั้งสามด้านนี้ได้ประมาณหนึ่งเดือน การเปลี่ยนแปลงก็เห็นได้ชัด ความจำดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จำชื่อคนและเหตุการณ์ได้แม่นยำขึ้น อารมณ์ดีขึ้น และที่สำคัญคือ กลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิม แต่กรณีของคุณลุงไม่ใช่กรณีเดียวนะครับ ผมมีคนไข้อีกรายคือคุณป้าวรรณนา อายุ หกสิบแปด ปีที่มาด้วยอาการคล้ายกัน แต่รุนแรงกว่า เธอมีอาการหลงลืมมาก บางครั้งถึงขั้นลืมว่าทานข้าวไปแล้วหรือยัง คุณป้าวรรณนาเริ่มทำตามคำแนะนำเหล่านี้ แต่ปรับให้เหมาะกับตัวเอง เธอชอบรำไทยมาก่อน เราจึงใช้การรำไทยแทนไทจี และเพิ่มการปลูกผักสวนครัวเป็นกิจกรรมยามเช้า ซึ่งได้ทั้งการเคลื่อนไหวร่างกาย และการได้ผักปลอดสารพิษมาทาน หลังจากทำตามแผนได้สามเดือน คุณป้าวรรณนาก็มีพัฒนาการที่น่าทึ่ง ไม่เพียงความจำดีขึ้น แต่ยังกลายเป็นผู้นำกลุ่มรำไทยในชุมชน และแบ่งปันผักที่ปลูกให้เพื่อนบ้าน กลายเป็นว่าการฟื้นฟูสมองยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ในชุมชนด้วย อีกกรณีที่น่าสนใจคือคุณลุงประสิทธิ์ อายุ เจ็ดสิบห้า ปี อดีตครูคณิตศาสตร์ที่เริ่มมีปัญหาลืมสูตรคำนวณที่เคยคล่องแคล่ว เขาเริ่มจากการทำตามแผนพื้นฐาน แล้วเพิ่มการเล่นเกมคณิตศาสตร์ บนแท็บเล็ตในช่วงสายหลังออกกำลังกาย เป็นการกระตุ้นสมองอีกรูปแบบหนึ่ง ภายในสองเดือน คุณลุงประสิทธิ์ไม่เพียงจำสูตรคณิตศาสตร์ที่ดีขึ้น แต่ยังเริ่มสอนหลานๆทำการบ้านได้อีกครั้ง เป็นการพิสูจน์ว่าสมองของเราสามารถฟื้นฟูได้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ขอเพียงได้รับการดูแลที่ถูกต้องและสม่ำเสมอ ผมอยากเน้นย้ำว่าการฟื้นฟูสมองไม่ใช่การแข่งขัน แต่ละคนมีจังหวะและความพร้อมไม่เหมือนกัน สิ่งสำคัญคือการเริ่มต้นและทำอย่างต่อเนื่อง เหมือนที่ผมบอกคนไข้เสมอว่า การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ทำทุกวันดีกว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่ทำแค่ครั้งเดียว ถ้าคุณกำลังดูวิดีโอนี้ และมีความกังวลเรื่องความจำของตัวเอง หรือคนที่คุณรัก ผมขอให้เริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดก่อน อาจเป็นการเพิ่มผักใบเขียวในมื้ออาหาร เริ่มเดินเบาๆวันละสิบนาที หรือตั้งเวลานอนให้เป็นเวลา การเปลี่ยนแปลงอาจไม่เห็นผลในวันสองวัน แต่เมื่อทำต่อเนื่อง คุณจะเริ่มสังเกตเห็นความแตกต่าง อาจเป็นการจำชื่อคนได้ดีขึ้น การคิดเลขได้เร็วขึ้น หรือแม้แต่การมีอารมณ์ที่สดใสขึ้น และถ้าคุณมีคำถาม หรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ผมจะพยายามตอบทุกคำถามให้ดีที่สุด ในวิดีโอหน้า เราจะมาพูดถึงเทคนิคพิเศษในการฟื้นฟูความจำโดยใช้สมุนไพรไทย ที่หาได้ง่ายๆในครัวเรือน ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆ Script Part Separator การซ่อมแซมและฟื้นฟูสมองของเราทำงานได้ดีที่สุดในช่วงการนอนหลับลึก โดยเฉพาะช่วง สี่ถึงหก ชั่วโมงแรกของการนอน ในช่วงนี้สมองจะหลั่งสารที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์และกำจัดของเสีย เหมือนกับทีมทำความสะอาดที่ทำงานในตอนกลางคืน คุณลุงสมชายเล่าให้ผมฟังว่าก่อนหน้านี้เขามักนอนดึก บางครั้งถึงตีหนึ่งตีสอง เพราะชอบดูโทรทัศน์และเล่นโทรศัพท์มือถือ ทำให้คุณภาพการนอนไม่ดี ตื่นมาก็ยังรู้สึกอ่อนเพลีย ผมจึงแนะนำให้คุณลุงปรับนิสัยการนอน เริ่มจากการเข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลาเดียวกันทุกวัน แม้แต่วันหยุด เพราะนาฬิกาชีวภาพในร่างกายต้องการความสม่ำเสมอ สิ่งสำคัญอีกอย่างคือการงดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอนสองชั่วโมง แสงสีฟ้าจากจอมือถือหรือแท็บเล็ตจะไปรบกวนการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินที่ช่วยให้นอนหลับ แทนที่จะดูจอ ผมแนะนำให้อ่านหนังสือหรือฟังเพลงเบาๆ การทำสมาธิก่อนนอนก็ช่วยได้มาก แค่สิบนาทีก็เพียงพอ โดยนั่งหลังตรง หายใจเข้าออกช้าๆ และสังเกตลมหายใจ ถ้าจิตใจวอกแวกก็ให้ดึงกลับมาที่ลมหายใจใหม่ การทำสมาธิไม่เพียงช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น แต่ยังช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลด้วย ห้องนอนก็มีส่วนสำคัญ ควรจัดให้มืด เงียบและเย็นสบาย อุณหภูมิที่เหมาะสมคือประมาณ ยี่สิบห้า องศา ถ้าเป็นไปได้ให้ใช้ผ้าม่านกันแสง เพราะแม้แต่แสงจากไฟถนนก็มี ผลต่อคุณภาพการนอน หลังจากคุณลุงปรับเรื่องการนอนได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ เขาเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ตื่นมาสดชื่นขึ้น ความจำดีขึ้น และที่สำคัญคือมีพลังงานตลอดทั้งวัน มาถึงเรื่องการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับผู้สูงวัย ผมเน้นย้ำว่าต้องค่อยๆเริ่ม ไม่ต้องหักโหม เป้าหมายคือการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมองให้ดีขึ้น เริ่มจากการเดินช้าๆ วันละ สิบ นาทีในช่วงเช้า เมื่อร่างกายแข็งแรงขึ้น ค่อยเพิ่มเป็น สิบห้าถึงยี่สิบ นาที การเดินช้าๆ ไม่เพียงช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น แต่ยังกระตุ้นการหลั่งสารเคมีในสมองที่ช่วยเรื่องความจำและอารมณ์ ท่าไทจี้พื้นฐานก็เป็นตัวเลือกที่ดี โดยเฉพาะท่ายืนหายใจลึกการโอบจันทร์และการผลักน้ำ ท่าเหล่านี้ช่วยเรื่องการทรงตัว การไหลเวียนเลือด และการผ่อนคลาย สำหรับคนที่ชอบการเต้นรำ การรำไทยหรือเต้นบัลเลต์เบาๆ ก็เป็นทางเลือกที่ดี เพราะนอกจากจะได้ออกกำลังกายแล้ว การจดจำท่าเต้นยังช่วยกระตุ้นสมองด้วย ที่สำคัญคือต้องทำอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกาย สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ดีกว่าการหักโหมครั้งเดียวแล้วหยุดพักนาน และอย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอ โดยเฉพาะก่อนและหลังออกกำลังกาย เมื่อรวมทั้งสามองค์ประกอบ ทั้งอาหารต้านอักเสบ การออกกำลังกายที่เหมาะสม และการนอนหลับที่มีคุณภาพ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในตัวคุณลุงสมชาย และคนไข้รายอื่นๆ ความจำที่ดีขึ้น อารมณ์ที่สดใส และกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการเริ่มต้นและทำอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมว่าทุกคนมีจังหวะและความพร้อมไม่เหมือนกัน เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดก่อน อาจเป็นการเพิ่มผักใบเขียวในมื้ออาหาร การเดินเบาๆ สิบ นาที หรือการพยายามเข้านอนให้เป็นเวลา ถ้าคุณมีคำถามหรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ ในวิดีโอหน้านะต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ครับ ในวิดีโอหน้า เราจะมาพูดถึงเรื่องสมุนไพรไทยที่ช่วยบำรุงสมองโดยเฉพาะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ ในวิดีโอหน้าเราจะมาเจาะลึกเรื่องสมุนไพรไทยเพื่อบำรุงสมอง ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ และฝากกดไลค์ แชร์ให้คนที่คุณรักได้ดูด้วย ผมนายแพทย์ธีระ ศิริวัฒน์ขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ผมอยากย้ำว่าการฟื้นฟูสมองไม่ใช่เรื่องของอายุ แต่เป็นเรื่องของการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอ เราได้เห็นตัวอย่างจากคุณลุงสมชาย คุณป้าวรณา และคุณลุงประสิทธิ์ ที่สามารถพลิกชีวิตกลับมาสดใสได้อีกครั้ง ขอให้จำไว้ว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นดูแลสมองด้วยการทานอาหารต้านอักเสบ ออกกำลังกายเบาๆ และนอนหลับให้เป็นเวลา สิ่งสำคัญคือการเริ่มต้นและทำอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณกำลังดูแลผู้สูงอายุในครอบครัว หรือตัวคุณเองก็กำลังก้าวเข้าสู่วัยที่ต้องดูแลสมองเป็นพิเศษ ลองนำความรู้จากวันนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ และถ้ามีคำถามหรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ครับ ผมจะพยายามตอบทุกคำถามให้ดีที่สุด ในวิดีโอหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องสมุนไพรไทยที่ช่วยบำรุงสมองโดยเฉพาะ ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และฝากกดไลค์แชร์ให้คนที่คุณรักได้ดูด้วยนะครับ ผมนายแพทย์ธีระศิริวัฒน์ขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ